สวัสดีครับธนูครับวันนี้ร้อนมากนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมอยู่ที่โรงอาหารนะครับของศาลแขวงปากน้ำนะฮะศาลแขวงสมุทรปราการ มีภารกิจนะครับในการเป็นทนายความของจำเลยนะครับมานัดเป็นนัดแรกนะครับเรียกว่านัดพิจารณาเพื่อการไกล่เกลี่ยให้การแก้ข้อกล่าวหาแห่งคดีหรือสืบพยานโจทก์นะครับ ก็ได้เป็นเป็นคดีสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราเป็นฝ่ายจำเลยหรือว่าลูกหนี้นะครับวันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ยื่นคำให้การนะครับ ในส่วนของคดีผู้บริโภคเนี่ยนะครับจำเลยสามารถยื่นคำให้การได้ภายในวันนัดนะครับแต่วันวันนี้ยังไม่ได้ยื่นมีเหตุผลอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับวันนี้เนี่ยที่ยื่นก็คือจะมีใบแต่งทนายความนะครับ สองก็เป็นคำร้องขอเลื่อนคดีนะครับ ในคำร้องก็อ้างเหตุว่าด้วยจำเลยมีความประสงค์ที่จะต่อสู้ คดีใน เรื่องหนี้ขาดอายุความแต่ว่าในคำฟ้องเนี่ยไม่ได้บรรยายไว้และเอกสารท้ายคำฟ้องไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อใด นะครับและจำนวนเท่าไหร่นะฮะจำเลยจึงมีความประสงค์ขอให้ศาล มีคำสั่งเรียกรายงานข้อมูลสรุปการชำระหนี้ของจำเลยจากโจทก์นะฮะโจทก์เนี่ยเป็นบริษัทบริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือเจ้าหนี้เดิมนะฮะซึ่งเป็นธนาคารเข้ามาในสำนวนเพื่อประกอบการเขียนคำให้การ และใช้ในการซักถาม ในชั้นสืบพยานนะครับ ส่วนที่สามนะครับที่ยื่นก็เป็นบัญชีพยานของจำเลยนะครับก็ อันดับหนึ่งจำเลยอ้างตนเป็น พยานนะครับอันดับสองก็คือรายงานข้อมูลสรุปการชำระหนี้ของจำเลยนะครับ ต่อมาฮะก็ที่ยื่นวันนี้ก็คือคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกพยานเอกสารโดยวิธีปิดหมายข้ามเขตนะฮะเนื่องจากโจทก์เนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลสมุทรปราการนะครับโจทก์หรือว่าธนาคารนะครับ คดีผู้บริโภคเนี่ยต้องฟ้องตามภูมิลำเนาของลูกหนี้นะครับหรือว่าจำเลยนะครับ โจทก์เนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่ โจทก์เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์นะฮะอยู่ที่เขตสะพานสูงกรุงเทพนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของศาลแพ่ง มีนบุรีส่วนเจ้าหนี้เดิมนะซึ่งเป็นธนาคารเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจเอ้ยอยู่ตั้งอยู่ที่เขต ปทุมวันกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งอยู่ในเขตเขตอำนาจของศาลแขวงปทุมวันนะครับ ก็วันนี้ผมได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกพยานเอกสารนะครับโดยวิธีปิดหมายข้ามเขตนะครับ หมายเรียกดังกล่าวเนี่ยผมขอ ให้เป็น หมายศาลนะครับ เนื่องจากจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะครับ ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการส่งหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ่อแล้วก็ผมมีการทำนะครับคำสั่งเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุนะครับในคดีแพ่งมาให้เจ้าหน้าที่ศาลด้วยนะครับ ก็ถึงโจทก์แล้วก็ถึงเจ้าหนี้เดิมนะครับ ในส่วนของข้อกฎหมายนะครับหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมีอายุความ ห้า ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ครั้งสุดท้ายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสาม วงเล็บสองนะครับ ในกรณีที่หนี้ขาดอายุความเจ้าหนี้เนี่ยไม่ได้บรรยายมาในคำฟ้องนะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือเราต้องตรวจสอบในเอกสารแนบท้ายคำฟ้องนะครับ ก่อนถ้าไม่พบ ข้อมูลนะครับ ก็คือต้องขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานเอกสารจากโจทก์นะครับ ตามที่ผมได้แนะนำก็ เบื้องไปแล้วเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ หากนะครับ โจทก์หรือว่าเจ้าหนี้เดิมนะครับ ซึ่งเป็นธนาคารเนี่ยมีหนังสือแจ้งว่าไม่พบหลักฐานว่าจำเลยหรือว่าลูกหนี้เนี่ยมีการชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นะครับ ให้ถือว่าผิดนัดชำระตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้มีคำพิพากษาของศาลแนบท้าย เอ้ยไม่ใช่ โชว์โพสต์นะครับไว้ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ โอเคฮะสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยว กลับออฟฟิศไปก็ ทำรายงานคดีให้แก่ลูกความนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้คือบ่อน้ำ บ่อเลี้ยงปลาหน้าศาลแขวงปากน้ำนะฮะสมุทรปราการนะครับ ก็นี่ฮะ เลี้ยงปลา ปลาจระเข้ไว้ด้วยนะครับสองตัวนี่ อุ้ยดูดิฮะน่ากลัวเนี่ย นี่ถ้าลงไปว่ายน้ำนี่เจอแบบนี้นึกว่านึกว่างูเนี่ย ก็เลี้ยงไว้สองตัวนะครับนี่ลุงคนสวนบอกว่า หัวหน้ารปภนะเอามาปล่อยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ยังเล็กอยู่ ตอนนี้โตละ สีทองทองนี่ก็เป็นปลาซักเกอร์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลุงคนสวนบอกว่ามีปลากระดี่ ปลาหมอเทศอะไรด้วยนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น บริเวณหน้าศาลแขวง สมุทรปราการ